ดีเจแมน-ใบเตยมาฟังคำตัดสินหลังหลบหลีกหายตัว ดีเจแมนกราบเท้าแม่ป๋องขอกำลังใจใบเตยเคลื่อนไหวโพสต์เช้านี้ที่อัยการนัดฟังคำสั่งคดี Forex 3D ล่าสุดทั้งคู่เดินทางถึงสำนักงานอัยการแล้ว หลังสะพัดหายตัว วันนี้ที่สำนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุด ถนนรัชดาภิเษกพนักงานอัยการนัดฟังคำสั่งคดีนายพัฒนพลกุญชรหรือดีเจแมนและนางสาวสุธีวรรณกุญชรหรือใบเตยนักร้องสาวชื่อดังสองสามีภรรยาผู้ต้องหากับพวกรวม 8 คนฐานร่วมกันฉ้อโกงแชร์ Forex 3D ในเวลา 9:30 น.ขณะที่ในโลกโซเชียลมีการลือสะพัดอีกแล้วว่าใบเตยหายตัวไปด้านใบเตยเองก็ได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวช่วงเช้าที่ผ่านมาแชร์ข้อความกำลังใจด้วยก่อนเข้ารับฟังคดีวันนี้ด้านดีเจแมนก็โพสต์ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาขณะก้มกราบเท้าแม่ป๋องพิมพ์แขขณะไปวัดชนะมงคลสงครามพร้อมแคปชั่นด้วยว่าศัตรูภัยพานวินาศสันติโดยมีข้อความส่งกำลังใจเข้ามาจำนวนมากล่าสุดดีเจแมนพร้อมด้วยใบเตยเดินทางมาถึงที่สำนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษกไม่ได้หนีไปไหนตามที่กระแสข่าวลือว่ากัน